แล้วนอกจากนั้นก็ยังมีส่วนของนิทรรศการซึ่งไม่แน่ใจว่าทุกๆท่านที่มาร่วมงานในวันนี้รวมไปถึงผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะครับที่เดินเลือกซื้อสินค้าอยู่นะศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าอุบลราชธานีในขณะนี้เนี่ยสามารถเข้ามาร่วมชมนิทรรศการได้นะครับมีการจัดแสดงนิทรรศการในหลากหลายหัวข้อเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถาปัตยกรรมกลุ่มอาคารเก่าเมืองอุบลราชธานีนะครับในชื่อนิทรรศการว่าอาคารเก่าทรงค่ามหาสมบัติกลางเมืองอุบลมีทั้งอาคารที่เป็น โบราณสถานนะครับแล้วก็ยังมีอาคารเก่าที่ เคยอยู่ในเมืองอุบลแล้วตอนนี้ก็น่าจะปรับเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาไปแล้วอย่างเช่น คุณวาเคยเห็นที่บริเวณวงเวียนน้ำพุใช่ไหมครับ
ใช่
ที่ตรงนั้นจะมีอาคารอยู่ซึ่งตอนนี้เข้าใจว่าด้านล่างจะเป็นร้านค้านะครับแต่ตรงนั้นเนี่ยหลายๆท่านที่เป็นชาวอุบลซึ่งอยู่กับจังหวัดอุบลมานานเนี่ยจะทราบว่าก่อนนี้เคยเป็นโรงภาพยนตร์มาก่อน
ก็คือโซนนั้นจะเป็นโซนอาคารเก่าของอุบลราชธานีนะคะทั้งโซนเลยนะคะ
ครับซึ่ง อาคารเก่าของเราเนี่ยเราได้จำลองมาไว้นะครับทุกท่านก็จะสามารถเดินชมได้นะครับเป็นอาคารจำลองนะครับ
นอกจากนี้แล้วนะคะท่านผู้มีเกียรติคะก็ยังเป็นนิทรรศการศิลปะการออกแบบผ้าทอเครื่องเพชรนะคะของเมืองอุบลราชธานีภายใต้ชื่อนิทรรศการศิลปะการออกแบบผ้าทอและเครื่องเพชรซีกเมืองอุบลราชธานีนะคะ
ซึ่งในบ่ายวันนี้ก็มีการเสวนาในเรื่องนี้ไปด้วยนะครับมีผู้ทรงคุณวุฒิที่เป็นเจ้าของร้านผ้าไหมผู้ที่ทำงานกับผ้าไหมมานานตัวจริงเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างเช่นคุณมีชัย แต้สุจริยาซึ่งเป็นเจ้าของร้านคำปุนนะครับแล้วก็มี
ซึ่งเราคุ้นหูกันดีนะคะสำหรับร้านคำโอน
ใช่คุณอยู่กันดีนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของเครื่องทองเพชรซีกนะครับซึ่งหลายๆท่านถ้ายังไม่ทราบว่ามันคืออะไรนะครับสามารถเดินไปชมได้อยู่ทางด้าน ท้ายๆของบริเวณนิทรรศการนะครับ
ใช่ค่ะซึ่งจริงๆแล้วคือ เครื่องทองเนี่ยก็คือเราน่าจะทราบแล้วแต่คือเครื่องทองเพชรซีกเนี่ยเป็นยังไงนะคะก็ขอเรียนเชิญได้ที่บริเวณ บูธกิจกรรมได้เลยนะคะ
ผมแอบสอบถามมาแล้วนะครับเพชรซีกเนี่ยคือปกติเครื่องเพชรเนี่ยเราจะทราบว่ามีการเจียระไนนะครับ
ค่ะ
ซึ่งวิธีการเจียระไนเนี่ยทางตะวันตกก็จะเจียระไนแบบ มีวิธีการที่ชัดเจนแน่นอนนะครับแต่ว่าเพชรซีกเนี่ยวิธีการเจียระไนจะไม่ได้มีกำหนดกฎเกณฑ์ที่ตายตัวนะครับเพราะงั้นก็จะเป็นงานศิลปะที่เกิดจากหัตถกรรมล้วนๆเลยนะครับก็มีความน่าสนใจขึ้นมาอีกแบบหนึ่งนะครับ
ก็ขอเรียนเชิญชมได้เลยนะคะที่บริเวณ ในส่วนของนิทรรศการนะคะในการจัดนะคะ
ครับแล้วพูดถึงเมืองอุบลไม่พูดถึงเรื่องนี้ไม่ได้เลยก็คือเรื่องของเทียนพรรษานะครับจะมีนิทรรศการสืบสานตำนานเทียนพรรษาอุบลราชธานีในชื่อนิทรรศการว่าสืบสาวเล่าเรื่องเมืองธรรมเมืองเทียนอุบล เรามีการจัด ประเพณีแห่เทียนพรรษาทุกปีเราก็จะเห็นขบวนเทียนพรรษาที่มีความยิ่งใหญ่อลังการสวยงามวิจิตรบรรจง
ใช่ค่ะช่วง
เรียกว่าเป็นอันดับต้นๆของประเทศเลยทีเดียวนะครับ
จริงๆค่ะช่วงเข้าพรรษานะคะที่ จังหวัดอุบลราชธานีของเราเองนะคะก็ถือว่าเป็นต้นกำเนิดเลยนะคะสำหรับ
ครับ ครับ
งานแห่เทียนพรรษานะคะแล้วก็เหมือนที่ท่านอาจารย์ทรงพลได้ กล่าวถึงเมื่อสักครู่นี้นะคะว่าจัดอย่างยิ่งใหญ่แล้วก็อลังการ
ครับ
นะคะ
แล้วก็ถือว่าเป็นมูลมังมรดกอันล้ำค่าของชาวอุบลเลยทีเดียวคราวนี้เราทำยังไงที่จะรักษาสืบสานมรดกอันนี้เอาไว้นะครับทางสำนักงานส่งเสริม งานวิจัยบริการวิชาการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมก็ได้มีการเรียนเชิญผู้ที่เป็นช่างทำเทียนตัวจริงนะครับซึ่ง
ค่ะ
วันนี้ท่านมาอยู่กับเราด้วยนะครับได้ทำเทียนจำลองนะครับซึ่งอยู่มุมด้านนู้นของงานนิทรรศการนะครับท่านสามารถเดินไปชม เทียนจำลองซึ่งเป็นการจำลองขบวนเทียนพรรษาที่ได้รับรางวัลในปีก่อนๆมาแล้วด้วยนะครับ
ซึ่งปีนี้เองนะคะในส่วนของจังหวัดอุบลราชธานีเราก็ได้มีโอกาสจัดนะคะแต่เราไม่ได้จัดเป็นประเพณีอย่างยิ่งใหญ่แต่เราจะเอาเทียนไปโชว์ไว้ที่บริเวณทุ่งศรีเมืองที่ผ่านมานะคะเนื่องจากว่า
ครับ ใช่ ใช่ครับ ก็ยังถือว่ามีการสืบสานประเพณีอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ
ในส่วนต่อไปก็จะเป็นเรื่องของอาคารพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาตินะครับในชื่อนิทรรศการว่าเหลียวหลังแลหน้าทัศนาพิพิธภัณฑ์ซึ่งในวันที่ 6 และ 7 สิงหาคมที่ผ่านมาก็ได้มีการจัดเสวนาในเรื่องนี้นะครับมีการเล่าเรื่องราวว่าอาคารพิพิธภัณฑ์ของสถานแห่งชาติของจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยก่อนนี้เคยเป็นอาคารอะไรมาก่อนซึ่งเท่าที่จำได้ถ้าจำข้อมูลไม่ผิดนะครับ
ค่ะ
เป็นศาลากลางจังหวัดมาก่อนซึ่งก็ได้มีการเล่าเรื่องราวนะครับโดยผู้ทรงคุณวุฒิว่า มีการอนุรักษ์ อาคารสถาปัตยกรรมของพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติอย่างไรซึ่ง
แล้วก็ฟื้นฟูอย่างไรใช่ไหมคะอาจารย์
หลายๆท่าน ใช่ ซึ่งหลายๆท่านที่เคยไปที่อาคารพิพิธภัณฑ์เนี่ยจะทราบว่าเป็นอาคารที่มีความพิเศษ
ค่ะ
เพราะว่าเมื่อเราเดินเข้าไปข้างในแล้วเนี่ยจะเป็นอาคารรูปทรงสี่เหลี่ยมแต่ว่ามีช่องอยู่ตรงกลางตรงกลางจะเป็นสวนด้านในนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นความพิเศษของอาคารที่เข้าใจว่าในเมืองอุบลน่าจะไม่มีลักษณะแบบนี้อยู่นะครับเพราะงั้นท่านใดที่มีเวลาว่างๆลองไปที่อาคารพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเพื่อไปชมทั้งในเรื่องของอาคารสถาปัตยกรรมแล้วก็เรื่องราวของจังหวัดอุบลราชธานีได้นะครับ
ถือว่าเป็นศิลปะอันทรงคุณค่าด้านสถาปัตยกรรมนะคะที่พวกเราควรจะอนุรักษ์และก็ฟื้นฟูสืบสานต่อไปนะคะถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดอุบลราชธานีเลยนะคะ
ครับ ครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยเมื่อพูดถึงเรื่องของ
มี เรื่องอาคารแล้วมีประเพณีความเป็นอยู่แล้วนะคะอาจารย์
ประเพณีศิลปวัฒนธรรมใช่ มีผ้าแล้ว
มีผ้าแล้ว
ครับอีกเรื่องหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยเรื่องอยู่เรื่องกิน
นี่สำคัญค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็จะมีมุมเล็กๆนะครับเป็นเรื่องของนิทรรศการอาหารพื้นเมืองอีสานนะครับในชื่อนิทรรศการว่าภูมิปัญญาอีสานกับอาหารเป็นยา เมื่อกี้ผมแอบเดินดูเห็นมีป้ายติดไว้ว่าเป็นอ่อมวันนี้นะครับเป็นอ่อมแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นอ่อมอะไรเดี๋ยวเรารอดูกันนะครับ
กลิ่นก็คงจะโชยในช่วงพิธีเปิดนะฮะออก
และในวันพรุ่งนี้นะครับพิเศษนะครับจะมีการเสวนารวมทั้งสาธิตการทำหมี่กะทิ แบบอุบลราชธานี หลาย ๆ ท่านที่มาจากจังหวัดอื่นที่ไม่ใช่จังหวัดอุบลราชธานีอาจจะเคยทานหมี่กะทิที่เป็นของจังหวัดอื่น
ค่ะ
แต่คราวนี้ของจังหวัดอุบลราชธานีมีความพิเศษนะครับ เราเรียกว่าหมี่กะทิก็จริง แต่ว่าเส้นจะมีลักษณะคล้ายๆเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กนะครับแล้วก็มีตัวกะทิเนี่ยก็มีความพิเศษหอมหวานมันอร่อยมากเลยทีเดียวพรุ่งนี้จะมีการเสวนาและสาธิตด้วยนะครับ
ซึ่ง บนเวทีแห่งนี้ใช่ไหมคะ
บนเวทีแห่งนี้ครับ
ช่วงเวลากี่โมงคะอาจารย์พรุ่งนี้
17 นาฬิกาเตรียมท้องกันมาได้เลยนะครับ
17 นาฬิกา
เข้าใจว่า
ก็ขอเรียนเชิญด้วยกันแล้วกันทุกท่านนะคะ
หลังจากที่สาธิตจบแล้วก็น่าจะมีการแจกจ่ายให้ชิมกันด้วยนะครับ
ให้ชิม มีจำหน่ายด้วยไหมคะสำหรับวันนี้
ไม่มีจำหน่ายแจกจ่ายให้ชิมอย่างเดียวเลยนะครับ
โอเคค่ะ
ไม่ทราบว่ารับจำนวนจำกัดหรือเปล่านะครับ โอเคมีเรื่องอะไรครับคุณหมอวาครับ
และ ในส่วนของนิทรรศการเองนะคะโซนสุดท้ายนะคะที่อยู่ในโซนของนิทรรศการนะคะก็จะเป็นการ โชว์ผลงานนะคะที่ได้รับรางวัลการประกวดออกแบบกราฟิกจากอัตลักษณ์อุบลราชธานีในหัวข้อสร้างศิลป์ถิ่นอุบลนะคะซึ่งในช่วงหลังพิธีเปิดเราก็จะมีพิธีมอบรางวัลให้กับผู้ที่ออกแบบนะคะและก็สื่อถึงความเป็นอุบลราชธานีความสร้างศิลป์ถิ่นอุบลราชธานีนั่นเองค่ะ
ครับ ใช่ เพราะชื่อบอกแล้วว่าเป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดอุบลราชธานี แต่อยู่ในรูปของกราฟิก ซึ่งก็คงจะสามารถนำไปใช้เพื่อที่จะเป็นตัวแทนของจังหวัดอุบลราชธานีใน รูปแบบต่างๆได้นะครับ สามารถนำไปใช้ให้มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
จริงๆมีอีกหนึ่งซุ้มนิทรรศการที่น่าสนใจมากเลยทีเดียว เป็นเรื่องของใบลานโบราณในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ในชื่อนิทรรศการว่าบันทึกในใบลานสืบสานคุณค่าศาสนาและความเชื่อ สมัยก่อนยังไม่มีการพิมพ์หนังสือ สมัยก่อนยังไม่มีการเขียนหนังสือแล้วพิมพ์เป็นโรงพิมพ์เหมือนสมัยนี้เพราะงั้น
เราก็ต้องใช้ใบลาน
ใช่ข้อมูลความรู้อะไรต่างๆ
ค่ะ
โดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของศาสนาและความเชื่อก็จะถูกบันทึกลงในใบลาน ทราบหรือไม่ครับว่าจังหวัดอุบลราชธานีของเราโชคดีนะครับ
ค่ะ
มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีมีผู้ที่ศึกษาค้นคว้าเรื่องของใบลาน แล้วก็ได้ทำงานวิจัย แล้วก็เผยแพร่งานวิจัย แล้วก็เป็นผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญอยู่หลายท่านทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเรามีทั้งใบลานจริงๆนะครับจัดโชว์แสดงให้ท่านดูในที่นี้ แล้วก็ในวันที่ 3 ตุลาคมเนี่ยก็จะมีการเสวนาในเรื่องของบันทึกใบลานด้วยนะครับ
ค่ะซึ่งเราก็ได้นำนะคะมาจัดแสดงนะคะบริเวณภายในงานด้วยนะคะสำหรับใบลานและแล้วก็จะมีการเสวนาให้ความรู้ทางวิชาการด้วยนะคะในวันที่ 3 ตุลาคมนะคะก็ขอเรียนเชิญทุกท่านที่มีความสนใจนะคะที่อยากจะเรียนรู้หรือว่าสืบสานศึกษาเรื่องราวใบลานความเป็นมาเรื่องราวต่างๆของจังหวัดอุบลราชธานีนะคะผ่าน
ครับ
หัวข้อใบลานนี้ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านรับฟังได้ที่บริเวณการจัดงานในครั้งนี้นะคะ
ครับนั่นเป็นเพียงแค่ส่วนของนิทรรศการ
ค่ะ
จริงๆเรายังมีกิจกรรมอีกเยอะแยะมากมายเลยครับวันนี้อย่างที่เรียนให้ทราบเราได้มีการเสวนาในเรื่องของผ้าแล้วก็เรื่องของเครื่องทอง เพชรซีกเมืองอุบลไปแล้วในช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับเราจะมีพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการนะครับโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนะครับท่านสฤษดิ์วิทูลที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานในวันนี้นะครับ
ค่ะซึ่งอีกสักครู่เดียวนะคะก็คงจะได้เริ่มพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะคะก็ขอยินดีต้อนรับนะคะทุกท่านที่มาร่วมชมนิทรรศการนะคะแล้วก็มา ร่วมพิธีเปิดในครั้งนี้นะคะยินดี เรียนเชิญที่บริเวณด้านหน้าเวทีนะคะเพื่อที่จะร่วมพิธีเปิดตลอดจนขอต้อนรับสื่อมวลชนทุกท่านนะคะน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะที่เดินทางมาชมนิทรรศการเพื่อความรู้เพื่อประสบการณ์ในครั้งนี้ค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังมี ท่านผู้แทนนะครับจากหน่วยงานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนภาครัฐและภาคเอกชนที่ได้กรุณาสละเวลานะครับมาร่วมงานในวันนี้ด้วยนะครับก็ขอยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยนะครับในส่วนของพิธีเปิดนะครับก็จะมีการ กล่าวรายงานนะครับแล้วก็กล่าวเปิดโดยท่านผู้ว่าหลังจากนั้นก็จะมีการถ่ายภาพร่วมกันเพื่อเป็นสักขีพยานว่าวันนี้เรื่องของมูลมังเมืองอุบลราชธานีได้เกิดขึ้นแล้วโดยมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีร่วมกับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะมีการมอบรางวัลการประกวดภาพถ่ายแล้วก็ไฮไลท์สำคัญอีกหนึ่งอย่างของในช่วงเย็นวันนี้คืออะไรครับ
ในช่วงเย็นวันนี้นะคะหลังจากพิธีเปิดนะคะแล้วก็ถ่ายภาพร่วมกันนะคะสำหรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านแล้วนะคะ ก็จะเป็นการแสดงแฟชั่นโชว์นะคะในชุดภูมิปัญญาภาคอีสานกังวานไกลนะคะโดยท่านอาจารย์กฤษดารัตนางกูลนะคะจากคณะศิลปประยุกต์และสถาปัตยกรรมศาสตร์นะคะซึ่งก็จะมีทั้งนายแบบนางแบบนะคะที่สวมชุดสวยงามนะคะที่เป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดอุบลราชธานีเป็นผ้าเมืองของจังหวัดอุบลราชธานีนะคะมาเดินแฟชั่นโชว์ที่แห่งนี้นะคะที่บริเวณแห่งนี้นะคะก็ขอเรียนเชิญทุกท่านด้วยนะคะร่วมชมแล้วก็ร่วมสืบสานประเพณีไปพร้อมๆกันค่ะ
ครับซึ่ง ผ้าอีสานของเราเนี่ยมีความสวยงามมาก ซึ่งในช่วงบ่ายเราได้เสวนากันในเรื่องของการ ทอผ้าไหมของการอนุรักษ์ผ้าไหมในรูปแบบต่างๆแต่ว่าในช่วงของแฟชั่นโชว์เนี่ยก็จะเป็นรูปแบบหนึ่งก็คือการนำผ้าอีสานเนี่ยมา ปรับเป็นแบบใหม่สมัยใหม่นะครับเพื่อให้สามารถสวมใส่ได้อย่างสวยงามในยุคปัจจุบันซึ่ง ทุกท่านที่ได้เห็นเราสองคนตอนนี้ก็เป็นตัวอย่างอันนี้เป็นตัวอย่างของเรานะครับที่เป็นผ้าไหมที่ผ้าทออีสานที่สวยงามที่สามารถนำมาตัดเป็นเสื้อผ้าที่สวยงามในยุคปัจจุบันได้นะครับ
อันนี้ก็เหมือนชุดที่ใส่อยู่นะคะ ค่ะ ก็คือเอามาปรับให้กับร่วมสมัยนั่นเองนะคะแต่ก็ยังกลิ่นอายความเป็นอัตลักษณ์ของอุบลราชธานีอยู่นั่นก็คือผ้าอุบลนั่นเองนะคะ
ครับนอกจากนี้นะครับในวันที่ 2 ตุลาคมวันศุกร์นี้นะครับก็จะมีการแสดงละครเวทีส่งเสริมคุณธรรมสำหรับเยาวชนในเรื่องบึงแสงทองโดยนักศึกษาคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีในเวลาประมาณ 16 นาฬิกานะครับแล้วก็ในเวลา 17 นาฬิกาอันนี้น่าสนใจอีกแล้วนะครับเป็นการประกวดร้องเพลงในธีมหัวข้อเรื่องของมูลมังเมืองอุบลราชธานีศรีวนาลัยซึ่งผู้เข้าประกวดของเรานะครับเป็นรอบคัดเลือกผู้เข้าประกวดของเราเป็น
รอบคัดเลือก ค่ะ
น้องๆในระดับประถมศึกษานะครับ ซึ่งจริงๆน้องๆคนไหนที่ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์ตรงนี้นะครับ สนใจที่จะเข้าร่วมประกวดยังสามารถสมัครได้อยู่นะครับ อยู่ในชั้นประถมศึกษาธีมของเพลงก็คือเพลงที่เกี่ยวกับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับไม่ว่าจะเป็น
โอ้โหถ้าพูดถึงเพลงที่เกี่ยวกับจังหวัดอุบลราชธานีนะคะท่านอาจารย์ทรงพลเยอะมากเลยนะคะ
เยอะมาก
รวมถึงผู้แต่งเองก็เป็นคนจังหวัดอุบลราชธานีด้วยนะคะ
ใช่ใช่ เช่นครูสลาคุณวุฒินะครับ
ค่ะ
เช่นศิลปินก็ได้นะครับ คุณต่ายอรไทยนะครับ หรือเพลงที่เกี่ยวกับอุบลราชธานีเช่นสาวารินวันนี้ต้องกินน้ำตาเพลงประจำจังหวัดก็ได้นะครับ
นี่ ค่ะ
มีเยอะแยะมากมายเลยที่เกี่ยวกับจังหวัดอุบลราชธานี
เราก็ยังเปิดรับสมัครอยู่ณปัจจุบันนี้นะคะเพราะฉะนั้นท่านใดที่ได้ยิน
ยังเปิดรับสมัครอยู่นะครับ
ข้อมูลนะคะที่เราสองคนนะคะได้ให้กับท่านไปเมื่อสักครู่นี้อยากจะสมัครร้องเพลงนะคะเพื่อที่จะสืบสานในส่วนของเพลงเองนะคะของจังหวัดอุบลราชธานีก็ขอเรียนเชิญสมัครได้ที่บริเวณโต๊ะลงทะเบียนด้านหน้าได้เลยนะคะหากมีท่านใดมีความสนใจนะคะ
ครับผม
แล้วในวันเสาร์ที่3ตุลาคมนะคะเหมือนที่ท่านอาจารย์ทรงพลได้กล่าวไว้เมื่อ ข้างต้นที่ผ่านมานะคะว่าจะมีการเสวนานะคะซึ่งจะเป็นช่วงเวลา 11 นาฬิกาจะเป็นการเสวนาในหัวข้อบันทึกในใบลานสืบสานคุณค่าศาสนาและความเชื่อนะคะโดยท่านวิทยากรที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญและก็ทำวิจัยเกี่ยวกับใบลานนี้นะคะให้ความรู้แล้วก็พูดคุยกันบนเวทีแห่งนี้ค่ะ
ครับ ครับ ต่อเนื่องกันไปเลยในช่วงบ่ายนะครับ เป็นการเสวนาในหัวข้อเล่าเรื่องเมืองเราในความทรงจำนำสู่ปัจจุบันนะครับ ซึ่งก็จะมีวิทยากรที่เป็นคนอุบลแท้ๆอยู่กับจังหวัดอุบลราชธานีมายาวนานนะครับ แล้วก็มีเรื่องราวเรื่องเล่าที่น่าสนใจมากมายเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ในเวลา 15 นาฬิกาก็มีการเสวนาอีกหนึ่งเรื่องครับ
เป็นเรื่องศิลปะสถาปัตยกรรมอาคารเก่านะคะคุณค่าภายใต้ผ่านการเปลี่ยนผ่านนะคะซึ่งเราก็จะได้วิทยากรผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญนะคะเกี่ยวกับด้านศิลปะสถาปัตยกรรมนะคะมาพูดคุยกันบนเวทีแห่งนี้มาให้ความรู้มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะคะโดยท่านวิทยากรนะคะช่วงเวลา
ครับ
15 นาฬิกาไปจนถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีของวันที่ 3 ตุลาคมค่ะ
ครับ แล้วในวันสุดท้ายวันที่ 4 ตุลาคมนะครับ มีกิจกรรมอีก 2 อย่างที่น่าสนใจก็คือเป็นการประกวดร้องเพลงธีมมูลมังเมืองอุบลราชธานีในรอบชิงชนะเลิศนะครับ
ค่ะซึ่งเรา คัดเลือกไปตั้งแต่วันที่ 2 ตุลานะคะในรอบคัดเลือกเพื่อที่จะมาชิงชนะเลิศในวันสุดท้ายก็คือวันที่
ใช่ครับ
4 ตุลาคมนั่นเองนะคะ
ครับ แล้วก็ยังมีการสาธิตการทำเทียนพรรษาประเภทติดพิมพ์นะครับ แล้วก็รวมถึงการเสวนางานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาอุบลราชธานีชื่อหัวข้อน่าสนใจมากนะครับว่าจากสืบทอดกันมาสู่อนาคต เราสืบทอดสืบสานประเพณีแห่เทียนพรรษาอันยิ่งใหญ่ของจังหวัดอุบลราชธานีกันมาเป็นเวลาหลายสิบปีแล้วนะครับ จำได้ว่า เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาเราฉลองครบรอบ 112 ปีของประเพณีแห่เทียนพรรษานะครับ เพราะงั้นเรามีประเพณีนี้กันมายาวนานแล้ว
ค่ะ
แต่ก็มีคำถามแทบจะทุกปีเนาะว่าแล้วในการจัดงานแห่เทียนพรรษาต่อๆไปในอนาคต รูปแบบของงานจะเป็นอย่างไร จะมีการปรับเปลี่ยนอะไรหรือไม่ จะมีรูปแบบเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจพรุ่งวันในวันที่ 4 ตุลาคมนี้ ก็เราจะได้มาฟังผู้ที่เป็นผู้ทรงคุณวุฒิทั้งหลายได้มาร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ
เรียกได้ว่าตลอดการจัดงานนะคะตั้งแต่วันที่ 29 กันยาไปจนถึงวันที่ 4 ตุลาคมนี้นะคะถือว่าทุกท่านนะคะจะได้มาร่วมกันนะคะชมและก็เพื่อเป็นการอนุรักษ์นะคะฟื้นฟูสืบสานประเพณีวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะรักษาอัตลักษณ์ความเป็นอุบลราชธานีให้คงอยู่เรียกได้ว่าเป็นความเป็นอัตลักษณ์ที่ทรงคุณค่าทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นในด้านสถาปัตยกรรมเองแล้วก็ในด้านของความเป็นศิลปะนะคะในด้านของการแสดงด้วยแล้วก็ที่สำคัญด้านอาหารการกินพร้อมกับ
ครับผม
ร่วมสืบสานประเพณีแห่เทียนพรรษาของเราด้วยนะคะที่คงอยู่กับอุบลราชธานีมาอย่างยาวนานนั่นเองนะคะ
ครับผมตอนนี้ผมเห็นแล้วนะครับว่าท่านประธานในพิธีของเราท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนะครับท่านสฤษดิ์วิทูลได้เดินทางมาถึงบริเวณงานแล้วนะครับตอนนี้ท่านกำลังเดินชมนิทรรศการอยู่โดยมีท่านรองอธิการบดีฝ่ายวิจัยนวัตกรรมและบริการวิชาการมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีให้การต้อนรับแล้วก็นำชมนิทรรศการครับ
และอีกสักครู่หนึ่งนะคะเราสองคนนะคะก็จะได้นำทุกท่านเข้าสู่พิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะคะในส่วนของ
ครับ